สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงทุกหม่องทุกบ่อน เด้อที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องเจโบเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกตั้งแต่สิบโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย จนสี่โมงห้าโมงแล้วนี่จึงได้ เอื้อนเอื้อนน้อยหนึ่งจึงได้ไข้น้อยหนึ่ง ก็ยังลินลินพี่น้องเอ้ยโหลดน้ำมาลืดมาลือข้างนี้เนาะ ต้นกกมังลำไยพี่น้อง โลดปล่อยงัวกับงัวกับบ่กินหญ้าบ่กินข้างัวก็ดิแล่นสัตว์พุ่นแล่นสัตว์พี่ งัวก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย ปล่อยเขาน้องบัดนี้ เด้อระวังตกน้องเด้อ ตกน้องนี่กูตกพูดได้ ปล่อยให้เพิ่นหากินน้ำน้องบัดนี้ เพราะว่าอัน เป็นในไสก็มีแต่น้ำแลนสัตว์ใต้สัตว์เหนือพี่น้องเอ้ย มันกินก่อนจังหน่อยงัวหิวหญ้างัวบ่ได้กินหญ้าเพราะมันลบพ้นพี่น้อง ลบพ้นอยู่หลายชั่วโมงเขาก็ปล่อยวางอัน สองโมงครึ่งนี่มันก็พ้นตกมันก็บ่ได้กินมันแล่นหันแล่นหนีงัวก็ดิ พ้นตกแล้วหินยุงหลายมันก็ กินหญ้าก็บ่เป็นกิน ปบแต่หินแต่ยุง มืดตื้อๆอากาศกับพี่น้องเอ้ย นี่เด้หน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง ออกไป กินอยู่เรื่อยๆกอเดียวนี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ออกอีกเลยสองสามยอดปุ๊ มื้ออื่นสิแกงกินกับน้องเบียร์สองคน ปล่อยให้งัวกินหญ้าในคันน้องสาเพราะว่า มื้อนี้มันหิวหญ้า อันนี้ กล้วยตีบจัน กล้วยเป็นเหลี่ยม เอากินกินกินจัก ทำจักหน่อยจังไล่เขาคอก มันกินหญ้ามันอิ่มก่อน หิวหญ้าพ้นตกตกก็ตกเขาอกเขาใจลิเขาว่าน้ำกำลังมา จักสิเมื่อใดหรือบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่แม่นลำบาก บ่ได้เฮ็ดนากะ ลอยน้ำลอยในมาเลาะมาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ได้เซา โอ้ยอยากเป็นคุณหญิงคุณนายนำเขาดี คือสิบ่ลำบากคือข่อย ฝนตกก็บ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย แดดก็บ่ได้อยู่คือกัน แดดก็เลี้ยงงัวฝนตกก็เลี้ยงงัว อัน ว่าวอัน <laughs> เอาแน่เกือบงัวน้อยต้นนั้นตกน้องสา สักไวๆคือ นี่ก็สิมาร้องเพลงให้ เอฟ ซี เนาะพี่น้องฟัง เอฟ ซี ขอมาว่าสะโบเพิ่งบ่ได้สิร้องเพลงให้ ฟังจักเถื่อเนาะขอมากะหลายเถื่อหลายที่แหละเพิ่นว่าสะโบก็บ่ร้องให้ฟังจักเถื่อเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นอยากฟังเพลงของสะโบพี่น้องเอ้ยอัน คอยอ้ายบ่มาย้อนค่าโควิดเพิ่นว่าเนาะ กะเพลงในเวอร์ชันของสะโบกะจักสิเป็นอะไรแหละพี่น้องจักสิม่วนหรือบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ แต่กะเพิ่นขอมากะจัดให้ตามคำขอ นานแล้วน้องคอย ใจลอยคิดฮอด ก่อนเคยมากอด ส่งคำอ้อนหวานซึ้งถึงใจ บอกคำว่าฮัก สิฮักจนสิ้นลมไฟ บาดแล้วอ้ายมาห่างหาย นานไปบ่ข่าวหา กัน ซึมซึมเงาเงา คอยบ่าวคนที่อยู่ไกล คิดถึงวันที่ผ่านไป สองเฮามีความสุขสันต์ ช่วงมันวิกฤต โควิดเข้ามาขวางกัน น้องจึงห่วงหาทุกวัน เป็นหยังบ่ส่งข่าวมา สบายดีหรือบ่ หรือว่าอ้ายเป็นจังใด หูบ่คนที่อยู่ไกล คิดถึงจนหลั่งน้ำตา หรือมีแฟนใหม่ มีสุขถึงใจจึงบอกข่าวหา คนคอยต้องซ้ำอุลา บ่หวังเลยจะพบหน้ากัน ถึงเป็นจังใด ก็ให้ได้ทราบข่าวกัน อย่าให้น้องทรมาน วันต่อวันย่านสิ้น ลมตาย จบแล้วพี่น้องบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยเด้อ อันเนื้อก็จำบ่ได้ทำนองก็ยังบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นนักร้องจำเป็นมื้อนี้ก็พิเศษพิเศษก็มอบให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นขอมาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้บ่ได้ขอมาก็ทนฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่เพิ่นติดตามและหับเบิ่งหับชมทุกคอมเมนต์ที่เพิ่นคอยให้กำลังใจ support การ support เฮาโดยการเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้จบเนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆ สาวโบก็บ่มีหยังสิตอบแทนเนาะพี่น้องก็เพิ่นขอมาว่าอยากฟังเพลงของสาวโบก็จัดให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อให้จัดให้ตามคำสัญญาแล้ว โอเคพี่น้อง กล้วยเฮานี่มีจักหวีเนาะออกจากเครือเนาะ มันกินหญ้าจักหน่อยก็ เมื่อแหละพี่น้องเอ้ย ค่ำเลย จักสิขามน้ำได้หรือบ่ น้ำก็หลายบ่จัก อ๋อเครือนี่เฮาก็ออก สุดแหละอ๋อก็แม่น ปีเอาเห็ดอันนั้นก็ได้ ไปตำส้ม หรือว่าเอาเห็ดเหนี่ยเหนี่ยข้าวปุ้น เห็ดผักกินกับข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง โอ้อันน่ะอ๋อ หนึ่งเครือสองเครือสามเครือสี่เครือ ห้าเครือ หกเครือตัวนั้นก็สุดเลย เจ็ดเครือ แปดเครือ โอ้แปดเครือ พวงงัว ระวังตกน้องเด้อ กูบ่รับผิดชอบสู้เด้อสู้ตกน้องนี่เด้อ มีแต่กกดอกหักพี่น้องกกดอกรัก ลาย เต็มหนอง ดอกหัก มีทั้งสีม่วงสีขาว พี่น้อง กระตุกน้องเบียน้องเบียมาลอยนะ มีแต่กกอันหญ้าอันคันเข็ด ต้นหญ้าคันเข็ด หรือว่าหญ้าหยัง เขาจะเอิ้นนี่พี่น้อง หญ้าน้ำเมินบ่ฮู้พี่ช่าง โอ้ยงามพี่น้อง อ้าวกินกินกิน อีแม่ม่านน้อยนี่ เนี่ยปล่อยเขามาข้าวเดียวหนึ่งคือซิมอิ่มเนี่ย จำปาเริ่มมีอันอันนั้นขึ้นมาน้อยหนึ่ง เบียร์ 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 ไปทางใดวะ เอิ้นมิจลีอยู่ เฮ็ดหยังอันนั้น โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบบุญขอบคุณทุกหม่องทุกบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี